ตอนนี้จากข้อมูลเบื้องต้นที่ ตามบริษัทเดิมที่เปิ่นได้สำรวจมากับ มีเกือบแสนกว่าตันนะครับแสนกว่าตัน เนาะแสนกว่าตันเนาะครับ
ถ้าคิดเป็นเงินเนี่ย
เอ๊ะผมก็ยังไม่ได้
ตันละประมาณเท่าใดครับท่าน ถ้าขายนี่ก็ยังบ่ทราบ
ครับจะละเพราะว่า
แต่ก็หลายร้อยอยู่เนาะ
น่าจะ
ไม่หลายร้อยครับ
<laughs>
ก็เมื่อก่อนผมเคยขายอยู่
ถึงร้อย
ขาย ลูกค้าเก่าประมาณ100ครับ
ครับ
เพราะว่าเป็นมูลดินทรายต้องเอาไปปรุงแต่งใหม่ถึงจะเป็นปุ๋ยได้
ภาษ
เป็นส่วนผสมของปุ๋ยอินทรีย์เนาะตัวฮิวมัสตัวนี้
อ่า
ใช่ครับ
นะครับเนาะเป็นส่วนผสมนะครับเป็น
อ่า ถือไปเอาไปผสม
ซึ่งไปผสมกับเป็นแร่ธาตุต่างๆเพื่อจะทำมาเป็นปุ๋ย
อ๋อ ถ้าตันนึงก็ประมาณ100กว่าบาท
ครับตันประมาณ100นะครับที่ได้
แร่ตัวนี้มันเกิดได้ยังไงครับ
ตัวนี้เกิดจาก
ที่แหลกเก่า
เป็นซากพืชซากสัตว์อยู่เหนือชั้นลิกไนท์ครับมัน
ตัวแทนบริษัทเดิมนะครับเนาะ
ไปจะถึงน่าคุดมาก็มาขวางไว้
การทำเหมืองเนี่ย ถ้าเก็บดีๆมันจะได้ตัวนี้ด้วยแต่ว่าถ้าไม่ได้เก็บคือตักรวบขายมันก็สูญเปล่าเลย
แสดงว่ามันอยู่ข้างหน้าที่เราเปิดหน้าดินใช่ไหมครับ
มันอยู่
ไอ้ส่วนเปิดหน้าดิน
เปิดหน้าดิน
ที่กองไว้ใช่ไหมครับ
ครับบางๆแต่ก็เก็บไว้
คือตอนเนี้ยเหมืองเก่าเปิ้นขุดแยกตัวฮิวมัสออกกับตัวแรกนะครับเลยเกิดประโยชน์เกิดคนในชุมชนก็เลยได้ประโยชน์
อืม
เพราะถ้าเขาจะขุดขึ้นมาเองเนี่ยคงใจทุนหนักนะครับ
อืม
คิดว่าจะประชุมหำใจระยะเวลาเพื่อดำเนินการใหม่นี่เหมือน
ก็คงประเมินครับหลังจากเขามี หากมีรายได้เกิดขึ้นถ้ามีรายได้เกิดขึ้นมาเขาก็หลังจากนี้ไปประมาณ1 อาทิตย์ก็คงจะมีการประชุมกันนะครับประชุมกันว่าจะบริหารจัดการต่องบประมาณจะได้นะครับถ้ามีเงินเกิดขึ้นใน การซื้อขายในครั้งนี้นะครับ
ไอ้เรื่องนี้ที่มีการประท้วงอย่างขึ้นมานี่บ่ฮู้ว่าเกี่ยวข้องการเมืองอยู่เบื้องหลังเลย
ครับ <laughs> ยังคือเรื่องการเมืองเนาะมันเป็นเรื่องปกติของ ไอ้แต่ละพื้นที่นะครับเพราะว่า
ผมแน่อนาคตเลือกตั้งหน้าน่ะ
มันใกล้การเลือกตั้งนะครับแล้วใกล้การเลือกตั้งกับประเด็นอย่างต่างๆกับสามารถตองแต่งเติมเสริมขึ้นมาได้นะครับทำให้ คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้รับผลกระทบนะครับได้ กับเป็นกระแสสร้างกระแสได้ครับในการทำการเมืองนะครับ
แต่ในส่วนหน้าที่ก็ต้องทำตามหน้าที่
ครับ ในส่วนของหน้าที่ของเขาในณตอนนี้ผมเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ตีบอยู่นะครับก็พยายามจะทำหน้าที่ ของฐานะผู้บริหาร องค์กรที่ดีที่สุดนะครับคืออยู่ในกรอบการทำงานทุกอย่างให้อยู่ในกรอบอยู่ในระเบียบนะครับ ครับ
ขอบคุณ